นะครับ ยี่สิบเอ็ด ไอเดียในการโพสต์ออนไลน์ขายแบบไม่ขายสำหรับออนไลน์มือใหม่นะครับ อี พี นี้คือ อี พี ที่สี่ นะครับ อ่ะ โอ พี โอเคนะครับ อี พี ที่สี่ เนี่ยเราจะมาให้เทคนิคเพิ่มอีกสักประมาณ สองถึงสาม เทคนิคนะครับ นั่นก็คือ การโพสต์เกี่ยวกับผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์อะไรครับ ผลลัพธ์ของสินค้านะครับ ผลลัพธ์ของธุรกิจนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ คุณต้องทราบก่อนว่าเวลาที่ลูกค้าตัดสินใจจ่ายเงินอะไรสักอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความคุ้มนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เขาจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องขายก็คือขายผลลัพธ์นะครับ ว่าเฮ้ยใช้สินค้าตัวนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือว่าเข้ามาทำออนไลน์ในรูปแบบนี้แล้วเนี่ย เขาจะได้อะไรบ้าง ชีวิตเขาจะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาจะต้องแลกในการเข้ามาเรียนรู้เข้ามาพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับวิธีการทำออนไลน์เนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มสำหรับเขานะครับ ถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบให้เขาเห็นถึงความคุ้มที่เขาจะได้รับ เขาก็ต้องยอมลงทุนที่จะแลกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้นะครับ บางคนทำแป๊บเดียวนะครับ ฟังแป๊บเดียวก็เข้าใจธุรกิจแล้วนะครับ ว่าเอ้ย ประมาณสักเดือนที่สาม เดือนที่สี่เนี่ยเริ่มมีผลลัพธ์เข้ามาเนี่ยก็คุ้มแล้ว แต่บางคนนะครับที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน ก็ตั้งเป้าว่าอยากจะมีรายได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกตั้งแต่วันแรกนะครับ คือพอพอเขาไม่ได้ผลลัพธ์หรือไม่มีรายได้แบบนั้นเนี่ยเขาก็จะท้อไปนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะต้องโพสต์นะครับ ก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ของสินค้า เกิดจากอะไรครับ เกิดจากที่คุณเอาสินค้าไปทดลองใช้นะครับ แล้วก็เอามารีวิว เอามาบอกต่อ เอามาเล่าสรรพคุณว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงก่อนหน้านี้ คุณเป็นยังไง ทำไมคุณถึงตัดสินใจ แล้วคุณได้ผลลัพธ์เป็นอะไรมา อันนี้คือเฉพาะเรื่องของตัวสินค้านะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ ก็เล่าเรื่องไปเลยครับว่าในตัวธุรกิจออนไลน์ตัวนี้ถ้าเกิดของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการรับตัวแทนจำหน่ายใช่ไหม คุณก็เล่าเลยครับว่าชีวิตของคุณ เริ่มมีรายได้ช่องที่สอง ช่องที่สามเข้ามาแล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีรายได้พยายามสร้างรายได้ช่องทางที่สี่และห้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นแปลว่าอะไรครับ หลักประกันความมั่นคงหรือว่าความมั่งคั่งของคุณย่อมมีขึ้นแน่นอนนะครับ ในช่วงสภาวะโควิดแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถทำรายได้ช่องที่สาม ช่องที่สี่ขึ้นมาได้ เรียกว่าเจ๋งที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันที่สามนะครับ ที่คุณควรจะต้องโพสต์ก็คือว่า เอาผลลัพธ์ของลูกค้าคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ เอาลูก เอาผลลัพธ์ของลูกค้าคนอื่นๆว่า เขาก็สามารถทำได้นะครับ คนแบบนี้เนี่ยด้อยประสบการณ์ไม่เคยทำออนไลน์มาเลยนะครับ ก็เอามาโพสต์นะครับ หรือว่าคนที่มีปัญหาหนักๆแบบนี้ก็เอามาโพสต์ ลักษณะแบบนี้เป็นการสร้างคอนเทนต์ สร้างรีวิว สร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าของคุณว่าสิ่งที่เขาจะได้รับคืออะไร ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ เจอกันใน อี พี ห้า โอเค